สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ช่องบ่าวกุ้ง Channel ครับผมมื้อนี้ครับอ่าทางเซียนร้อยเอ็ดครับ พี่น้องเพิ่นได้ติดต่อมาอ่าบ่าวกุ้งกะสิพาพี่น้องโทรสัมภาษณ์ตัวเลขแนวทางนำเพิ่นครับเพิ่นก็ว่าเดินดีมาสี่ห้างวดแล้วครับพี่น้องเอาตัวเลขแนวทางประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2565สิออกมาเป็นตัวใดครับพี่น้องเฮาก็มาติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของทางช่องครับผม อย่าลืมเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังแรงแห่งใจให้ทางช่องบ่าวกุ้ง Channel นำแน่ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
จ้า
ครับผม
ในทางวันนี้เฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะ
แล้วแล้วครับ
จ้าในคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะเนาะที่เฮาได้ถ่ายทำนะคะได้ทำงานร่วมกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้าขอสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ แนวทางนี่เขามาจากงวดแล้วเนาะค่ะ
เขามาสามเชียงวันเนี่ยแต่มันมัน
ค่ะ
มันมันมันเลขมันไม่ขึ้นไม่ลงจริงนะ
อ๋อจ้ะเขามาสามสี่งวดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะ
วัดข้อหนึ่งแปดสามนั่นแหละตายไปที่แปดสาม
อ๋อจ้ะให้สี่แปดสามออกห้าแปดสามเนาะ
มันก็เป็นเลขครับ ครับมันก็เป็นเลขอันมันก็เลย
จ้ะเป็นเลขกันเลขอันซื้อบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
จากจากเซียนร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมทายถ้ำอยู่น้ำกันสามช่องทางเด้อครับก็มีชบาผ้ารวยครับผมบ่าวกุ้งผ้ารวยวิไลให้โชคครับ
จ้ะ
ครับผม
ครับผมพร้อมแล้วครับผม
จ้ะ เอาเป็นเลขบนก่อนเนาะค่ะ มีเลขวิ่งนำบ่ค่ะ
นี่ครับ
จ้า
วิ่งบนนู้นนี่หก
วิ่งบนหกค่ะ
หก
ค่ะ
หกกับสอง
วิ่งบนหกกับสองค่ะ
หกหกกับสองกันนี่เนี่ย
สามโตบ่ค่ะเลขวิ่ง
ครับ
จ้า
มีตัวเน้นหนักบ่ครับ
นี่ตัวตัวเด่นนะก็คือสองสองหกหนึ่ง
สองสองกับหนึ่งบ่ครับ
ครับสองหกหนึ่งสามตัว
เน้นสามโตเลยบ่ค่ะ
ครับเป็นสามตัวเลย
ว่าขึ้นอันขึ้นเน้นหลายโตแท้ค่ะ เลขวิ่งไหมค่ะ
มันมันมันมาซ้อนกันนะ
อ๋อมันนั่นมันมาทอกัน
อ๋อครับผม
ครับ
จ้ะ
เอาสามสามตัวบนมีบ่ครับ
นี่สามตัวนี่สี่หาง
ครับผมพร้อมแล้วครับมาเลยครับ
จ้า
กันสองหกหนึ่งเลยครับสองสองหนึ่ง
สองหกหนึ่งบ่พ่อ
ครับ
ครับผม แล้วก็อันใดอีกครับพ่อ
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่งครับ
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่งครับ
หกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่งครับผม
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าครับ
ครับนี่สี่หาง
ค่ะ สองตัวได้พ่อ
สองตัวกับตัดเล็บไม่อย่างนี้ตัดเก่งเอา
ตัวนี้แมน เอา นี่ขีดทิมเป็นหยัง
ครับผม
ข้างบนนี่ตัดเลนจากสุดสามตัวบ่พ่อ
ครับ
ค่ะชุดชุดสามสามตัวพ่อนี่มีจักคู่แท้ค่ะ
มีสี่
ตัวใดเนี่ยค่ะพ่อ
เฮ้ยมีหาเป็น
ค่ะมีหานี่พ่อพ่อบอกหาหาง
มีหาครับผมมีหาครับสิมีสองหกหนึ่งเด้อพ่อครับผมสองหกหนึ่งแล้วก็สามหกหนึ่งแล้วก็สองสองหนึ่งครับผมแล้วก็หกสองหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งเก้าครับผมมีหาเด้อพ่อเด้อส่วน
มีหาหาง ครับครับครับมีหาหาง
สุดสามตัวบนครับ ครับผมสองตัวบนเลยพ่อ
สองตัวกระตัดไม่มีแน่
ค่ะ
ตัดมันก็ดี
จะมีหกหนึ่ง
ตัดไม่หาหางนี่ละครับ
ก็จะมีสามหางตัวพ่อ เพราะว่ามันเป็นตัวซ้ำกันไหมค่ะ
เออมันก็กันกันตัดถึงตัดสองตัวมันก็สิบ่หลายดอก
ครับผมมันก็จะมีหกหนึ่งพ่อแล้วก็สองหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าเด้อพ่อแม่นบ่ครับ
จ้า
แม่นแม่น
ครับครับผม
ล่างสองหาง
ครับผมพ่อล่างครับ
เจ็ดสองครับหาสอง
เจ็ดสองครับผมห้าสองแม่นบ่พ่อ
ครับ
ครับ มีเท่านี้เนาะพ่อเนาะ
ครับที่สนั่นครับ
สองคู่แขนแขนสองคู่เน้นๆครับผม
มีเลขวิ่งวะค่ะเลขล่าง
ล่างวิ่งเจ็ด
ล่างวิ่งเจ็ดครับผม เม็ดเดียวบ่พ่อ
ครับไม่เดียว
โอ้ครับ
ล่างวิ่งเจ็ดเม็ดเดียว ตัวเน้นเนี่ยพ่อ
ตัวนี้คือสองหกหนึ่ง
ค่ะ
กับสองสองหนึ่งนี่ครับ
ครับผม
สองหกหนึ่งสองสองหนึ่งแสดงว่าเน้นหกหนึ่งกับสองหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม ล่างเดียวครับพ่อ
ล่างเจ็ดสอง
เจ็ดสองเม็ดเดียวคู่เดียวเน้นๆ
ล่างเจ็ดสอง
ครับ
ครับผม
ล่างค่ะพ่องวดนี้มั่นใจคือเก่าบ่เนาะพ่อ
มันใจที่เขาอะนะ
ค่ะ
เพราะมันใจกว่าเก่าอีก
อืม
มั่นใจก็เก่าอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะงวดที่แล้วนี่เขาเขาเป็นหยังค่ะพ่อเขาบนหรือเขาล่างค่ะแนวทางงวดที่แล้วพ่อ
เขาบนได้ไง
ค่ะ เขาบนเนาะพ่อเนาะ
ให้น้ำเขาน้ำกับเขาอยู่มันให้ให้สามไปสามหนึ่งไปวนก้อนแต่บนกันสี่เจ็ดสองก็ว่าขั้นบมักนะสี่เจ็ดสองก็เอาสามก็หามาเทล่างร้อยนะ
จ้าพ่อ ค่ะพ่อจังใดกาเดี๋ยวโทรติดต่อเพิ่มเติมย้ำโค้งสุดท้ายน้ำพ่ออีกเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ครับผมครับ
ค่ะค่ะสำหรับแนวทางนะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อเด้อค่ะ ที่แบ่งปันให้แฟนคลับทางช่องเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับ
จ้าสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม